และนี่คือเกม
นี่คือสีอะไร
กติกาทายสีจากตัวหนังสือ ใครตอบช้าโดนลงโทษ เริ่มได้
ขาว อ่าแล้วไป แดง
เลือกอะไรอ่ะเลือกอะไรอ่ะ
ลงไปตรงนี้
ชมพู
ฟ้า เอาแป้งอีก
เลือกอะไรอ่ะเลือกอะไรอ่ะ เขียว
อ่ะเอาไหน
จะมีนะ
ไทย
สอง
ขาฉันไม่ได้ ชมพู
ฟ้า ทาปากดีกว่า ขาว
ขาว เหลือง โด โด โด
เขียว ใส่เลยอ่ะ เออ
เหลือง
ชมพู โอ้ไม่รู้จะแต้มตรงไหนแล้วเนี่ย
มันยาวมันยาวออกไปสิพ่อ
เปิ้ลแป้งอะดิ
แต่รอบนี้นะคะ ใครทายผิดโดนสามอย่างเลยค่ะ
มาค่ะ
มาค่ะ
มัน มันฟุๆอยู่เนี้ย
สีหน้าเศร้าเลย
อุ้ย
เอ้ย
เอา
so cute.